สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกระบวนการผลิต QA และ QC ของ Farmhouse กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักแล้วก็เรามารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
อันดับแรกเราไปดูกระบวนการผลิตกันก่อนเลยค่ะ
รับแป้งสาลีซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักจากต่างประเทศ พักแป้งไว้ในถังไซโลแล้วนำเข้าสู่กระบวนการผลิต โดยผ่านท่อลำเลียงอัตโนมัติและผ่านเครื่องร่อน ผสมแป้งแบบ sponge and dough ผลิตแบบ 2 ขั้นตอนโดยใช้แป้ง 200 กิโลกรัม ผสมให้เข้ากัน แล้วนำใส่ภาชนะรองรับและนำเข้าห้องหมักสปอง ควบคุมอุณหภูมิและความชื้น พักแป้งไว้ 4 ชั่วโมง เมื่อครบเวลา 4 ชั่วโมง ผสมแป้งโด โดยมีการควบคุมอุณหภูมิโดยมีน้ำเย็นไหล ใส่น้ำตาล เนยผสมให้เข้ากัน หรือแล้วแต่ชนิดของสินค้า จากนั้นนำใส่ภาชนะรองรับและนำแบ่งในเครื่องแบ่งโด
หลังจากแบ่งเสร็จ แป้งโดแต่ละก้อนจะผ่านเครื่องชั่ง หากแป้งโดมีน้ำหนักมากหรือน้อยเกินไป เครื่องชั่งจะส่งข้อมูลไปที่เครื่องแบ่ง และนำไปลดปริมาตรได้ ต่อไปนำเข้าเครื่องคลึง โดยที่ในเครื่องจะมีแกนหมุนอยู่ โดยแป้งโดจะวิ่งวนรอบถังจึงออกมาเป็นโดรูปที่กลม และนำมาเข้าตู้บ่มที่เรียกว่า Intermediate Proofer ในตู้บ่มจะมีถ้วยวนคล้ายกระเช้า 1 ถ้วยต่อ 1 แป้งโด วนเป็นเวลา 10 นาที เพื่อเป็นการพักแป้ง และออกมาบนสายพานมาผ่านเครื่องตรวจจับโลหะขั้นที่ 1 และผ่านเครื่องรีดออกมาเป็นแผ่นแบนกลม และผ่านเข้าเครื่องม้วนออกมาเป็นแท่งทรงกระบอก และนำลงพิมพ์ ต่อไปก็ลำเลียงเข้าตู้บ่มที่ต้องควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น เวลา ในตู้บ่มจะมีอุณหภูมิ 38 องศา และบ่มเป็นเวลา 1 ชั่วโมง
จากนั้นจะโรยธัญพืชลงบนหน้าของขนมปังก่อนการนำขนมปังเข้าไปอบ โดยการโรยธัญพืชลงบนหน้าของขนมปัง เพื่อเพิ่มความสวยงาม หรือเพื่อแยกความแตกต่างระหว่างสินค้า จากนั้นปิดฝาและนำขนมปังเข้าไปอบในเตาอบ เมื่อนำขนมปังออกจากเตาอบ จะต้องรีบนำขนมปังออกจากพิมพ์และพักให้เย็น เมื่อพักขนมปังให้เย็น จะต้องนำขนมปังออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ และตัดหัวตัดท้ายของขนมปังออก จากนั้นจะนำไปสู่กระบวนการการบรรจุลงถุง และซีลปากถุง โดยใช้เครื่องซีลแบบอัลตราโซนิก เมื่อซีลปากถุงเสร็จ จะนำมาพิมพ์วันเดือนปีที่ผลิต และติดคลิปล็อกแต่ละสีว่าวางจำหน่ายวันไหน จากนั้นจะนำขนมปังเข้าเครื่องตรวจจับโลหะอีกรอบ ก่อนการนำสินค้าส่งออก
ต่อมาเราจะมาวิเคราะห์การดำเนินการในด้าน Quality Control ในส่วนของ Incoming Material Control
ส่วนผสมได้แก่ แป้ง เนย น้ำตาล น้ำหนักของแป้งที่รับเข้ามา ความสะอาด
ส่วนของ In Process Control
อุณหภูมิ ความชื้น ระยะเวลาในการพักและบ่มแป้ง
และ Finished Product Control น้ำหนักสุทธิของขนมปัง ใส่ถุงบรรจุพร้อมซีลปากถุงแบบอัลตราโซนิก พิมพ์วันที่ผลิตวันหมดอายุ ใส่คลิปล็อกแต่ละสีว่าวางจำหน่ายวันไหน ต่อไปเป็น Quality Assurance มีดังนี้
ความสะอาดของพนักงาน สุ่มตรวจตัวอย่างด้านจุลินทรีย์ เช่น รา สุ่มตรวจตัวอย่างด้านเคมี สุ่มตรวจตัวอย่างด้านกายภาพ เช่น ตรวจสอบโลหะ มีระบบการควบคุมที่ดี มีประสิทธิภาพและผ่านการรับรองมาตรฐานวิธีการที่ดี
ในการผลิตระดับประเทศ GMP ระดับสากล GMP Codex
มาตรฐานการผลิตที่มีมาตรฐานการป้องกันอันตรายได้รับจากการบริโภคอาหาร HACCP มีห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และสาธารณสุขประเภท ISO IEC 17025 ได้รับการรับรองมาตรฐานห้องปฏิบัติการ ISO IEC 17025 ปี 2005 จากสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการกระทรวงสาธารณสุข